ข้าวโพด นี่ก็ฝักใหญ่นะเนี่ย
ประชุมกับเรานะเจ้าของสวน
เนี่ย
ใช่
ฝักใหญ่
เขาก็เฝ้าอยู่แต่สวนแกไม่ยอมไปห้องประชุมกับเรา
เอา ข้าวโพดข้าวโพดข้าวโพด
ดูสารพัดไร่รู้ไร่อะไรก็ไม่รู้จะบอกว่าไร่ข้าวโพดก็มีถั่ว
โอ้ เออ
จะบอกไร่ถั่วก็มีฟักทอง
เออ
โอ้ยแกเป็นคุณลูกช่องเลย
ครบเซต
ตกลงไร่อะไรคะคุณพี่คะ
ไร่พันธุ์ผสม
คุณพี่อันนี้คือไร่อะไรคะ
ไร่ผสม
สวัสดีค่ะ
โอ้
อันนี้ปลูกอะไรไหมเนี่ย
ตกลงไร่อะไรนี่คะ
ไม่รู้ปลูกผสมผสานเลย
ลองลูกเดียวก็บูไม่ไหว
นี่ฟักทองเหรอ
เออไหนไหนสักลูกนี้
อันนี้คือใช้โสมแดงเหรอพี่
เดี๋ยวเหยียบอาจารย์
จ้ะครับใช่
อาจารย์อย่าเหยียบ
เหมือนกัน
เอาอยากจะถามว่าพี่ใช้โสมแดงยังไงกับฟักทองเนี่ย
ก็สองลูก
ก็ใช้
เขาบอกปลูกแค่นี้จะเก็บไม่ไหวเลย
ฉีดเลยฉีดครับฉีดเลย
ผสมเยอะไหมคะโสมแดง
ไม่ครับฝาหนึ่งฝานี่ของมันเล็กๆไม่
ฝาข้างในนะ 20 ซีซี
ฝาข้างในเล็กๆเล็กๆนี่ขวดกระดาษนี่
โอ้ใช้ขวดนี่บ่
ดีอย่างนี้นี่
อันนี้ควิกฝาขาว
นี่
โอ้ใช้ฝาใน
ครับนี่แล้วก็ใช้ฝามันอย่างนี้
ค่ะ และกี่วันฉีดทีกับพี่
ก็ประมาณ อาทิตย์หนึ่งครับประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์ละครั้ง7 วัน
7 วันก็ฉีดครั้งหนึ่ง
เอาแล้วพี่ประทับใจยังไงบอกหน่อยที่ใช้ไปแล้ว
มันโตเร็วแล้วมันก็ดกมากด้วยอ่ะดกมาก
นะ เอานั้นหนูได้ยินที่ประชุมมาบอกว่าอะไรนะพี่ด่าโสมว่าไงนะ
พูดอย่างนั้น
เอาพูดได้พูดได้พูดได้หนูอยากรู้อยากรู้
ก็
โตจนไม่ได้พักผ่อน
โตจนไม่ได้พักผ่อนก็คือมันดกมากอะไปเก็บไม่รู้จะหมดนะ
อะไรโตอะไรโต
ตั้งแตงตั้งอะไรสารพัดด้วยขนาดหมดนั่นถั่วตั้งแตงเถาไปแล้ว
แต่ลูกยังดกเลยค่ะ
ลูกยังดกออกมาอีกไง
แตงนะโสมแล้วยังมีลูกอีก
ยังมีลูกอีกดูมองดูข้างล่างมันจะออกมาอีกเลยทั้งที่ต้นมันตายแล้วนะยอดมันหมดแล้วแต่มันก็ยังออกไปอีก
ผมเติม พี่จะด่าโสมแดง
ตอนนี้โกรธ
ดกเกินไป
ด่าไปแล้วเนี่ยถึงถามพี่ด่าว่ายังไงเนี่ย
พูดกันคนขายก็เหนื่อยแล้วบอก
มันจะดกอะไรกันนักกันหนาอย่างนี้เหรอ
ดกอะไรกันนักกันหนาคือมันเหนื่อย
พี่ใช้สามอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับผมเนี่ยใช่อย่างนี้แหละดิ
โอ้สามอย่างควบกัน
ผมใช้ ฉีดก็ข้าวเหมือนกัน
คุยกันมารู้แล้วพี่ประทับใจโสมแดงพี่ชื่ออะไรคะ
สมหมายครับสมหมาย
พี่สมหมายเนาะอันนี้หมู่บ้านอะไร
นารายใหญ่
นี่ก็เครือข่ายของเขาเดี๋ยวผมซื้อมา
นะ สวยๆนี่นะ
นารายใหญ่หมู่ที่14ตำบลสองชั้นนะคะบุรีรัมย์นะคะติดต่อผ่านพี่สมหมายได้เลยนะคะ
โอ้ เอ้าฟักทองนี่ประทับใจยังไงมันลูกใหญ่อะ
มันลูกใหญ่น้ำหนักมันดีมากอ่ะ หนักเนื้อมันแน่น
แน่นปึ๊ก
กับเนื้อมันแน่นมาก
โอ้เนื้อจับดิโอ้โหแน่น
แน่น
โอ้
แล้วก็หนักด้วย
เดี๋ยวเอางี้
ลูกขนาดนี้ประมาณ
เดี๋ยว
เกือบ 2-3 กิโลแล้ว
เหรอ
ขอขั้นรายการนิดหนึ่งเนาะ
ครับ
หนักจริง
ตอนพี่เขามาแนะนำที่แรกนะพี่เชื่อไหมบอกว่าพี่จะได้ด่าโสมแดง
ก็คือไม่เชื่อ ที่แรกผมก็ไม่เชื่อเดี๋ยวเห็นคนอื่นเขาใช้กันนะพอดีฝั่งนู้นมันก็ใช้กันหูมันดกมาก
วันนี้เลิกด่าแล้วเนาะมึงทำให้กูรวยวะโสมแดงเหรอใช่ป่ะ
มันดกเกิน
มันดกเกิน
คนขายก็เหนื่อย มันไม่มีประวัติศาสตร์มาแตงนี่มันจะเก็บขายได้เดือนกว่า มันไม่มีนะไม่มี
เถามันหมดแล้วเหลือแต่ตอยังออกลูกให้อีก
ยังออกลูกให้อีก
โอ้
โหมันเหนื่อยเกิน
มันเหนื่อยเกิน
มันดก
แต่นี้จะยกโป้ให้ไหมล่ะโสมแดงเนี่ย
ต้องขอบ
มันเหนื่อยไง
ข้อมูลดีๆขอบคุณข้อมูล
ยังได้โป้อยู่
พอลิน่าเน็ตก็ขอบคุณท่าน MD พิสารกิจอิทธินะคะโสมแดง รู้จักไม่รู้จน ใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดี โอ้ เย่คือทางนู้นไปอาจารย์ขาทางนู้นไปคอยคุณไอ้นั่นเขาอีกแล้วค่ะ